เจริญในธรรมศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่าน วันนี้พระครูบาก็จะได้มา ตอบคำถามในอีกหนึ่งหัวข้อว่าการทำสมาธิสมถวิปัสสนา หรือทำสมถะ หรือทำกายคตาสติอานาปานสติ ทำไมทำไปแล้วความคิดมันสั้นลง เหมือนความจำก็สั้นลง หรือเราเป็นอัลไซเมอร์หรือไม่เนาะอาตมาก็จะบอกกับศรัทธาญาติโยมว่าการเป็นอาการแบบนั้นเป็นการละนันทิ หรือการเข้าไปเพลินในอารมณ์ ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเกิดความเพลินแล้วเราละนันทินั่นก็คือการกลับมาอยู่ที่ฐานละอารมณ์เหล่านั้นเสียทุกวันทุกวันทุกวันเป็น สภาพที่ รวดเร็วดุจดังกระพริบตา ดุจดังหยดน้ำใส่ก้นกระทะร้อนๆนั่นคืออินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ ท่านก็จะ มีความงอกงาม ขึ้นในการละอารมณ์ได้เร็ว สิ่งเหล่านี้ก็จะส่งผลให้เราหนึ่งไม่ค่อยคิดไม่ค่อยคิดปรุงแต่งกับสภาวะอารมณ์ต่างๆในเวทนาในสัญญาในสังขารจะกลับมาตั้งมั่นอยู่ที่ฐานในอารมณ์เดียวจะไม่ค่อยคิดความจำก็จะสั้นกว่าปกติเพื่อไม่ให้ มีสภาวะอารมณ์อื่นๆมาแทรกเพื่อจะให้ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวเพื่อจะดำเนินการ วางอารมณ์หรือวางสภาวะวิญญาณไปอีกครั้งหนึ่ง ให้เราเข้าใจเถิดว่ามันเป็นอาการเช่นนั้นก็ได้ไม่เป็นก็ได้ เพราะว่าเราอยู่ในการฝึกฝนตนเองในการละนันทิ ละความเข้าไปเพลินในอารมณ์ต่างๆมันก็ย่อมเป็น เหตุเป็นปัจจัยในการฝึกในการหัดของตนเองเป็นเรื่องปกติเนาะเพราะว่าเราฝึกมีสติกลับมารู้ลมให้เร็วที่สุดการฝึกแบบนี้มันก็จะทำให้เรา ละอารมณ์ได้เร็วหรือละความคิดได้เร็ว เนาะทำให้อยู่สภาวะว่างๆอยู่ก็มีรู้อยู่แค่ปัจจุบันเป็นมหาสติ ก็มีทำงานอะไรทำเสร็จแล้วมันก็เคลียร์ทันที อ่าเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ก็ให้เราท่านทั้งหลายจงเข้าใจเถิดว่ามันสามารถเป็นได้ อ่าไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่เพราะว่าเราสร้างเหตุแบบนั้นในการละนันทิละความเพลิน ในอารมณ์ต่างๆกลับมาตั้งมั่นที่ฐานกายหรือฐานลมทำอยู่เรื่อยๆมันก็จะเป็นออโต้เป็นมหาสติไม่ค่อยคิดอะไรความจำก็จะสั้นลง ความคิดก็แทบจะไม่มีเนาะแล้วแต่อินทรีย์ของใครของมันก็ให้เราท่านทั้งหลายจงได้เข้าใจเถิดว่ามันเป็น เช่นนี้ก็เป็นไปได้ไม่ต้องตกใจการฝึกอานาปานสติหรือกายคตาสติการละอารมณ์หรือละนันทิความเข้าไปพอใจ ในเวทนาสัญญาสังขาร เนาะกลับมาตั้งมั่นที่ฐานลมฐานกายนี่มันก็จะเป็นลักษณะนี้ก็เป็นได้ และก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ก็เป็นได้ ขอให้เราท่านทั้งหลายจงเข้าใจตามความเป็นจริงที่มันเป็นอยู่ สาธุ